สวัสดีครับ ผมศราวุฒิ กอสาลี ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแห่งการทรงสถิตสมุทรปราการ สังกัดภายใต้องค์กร ฮิมไทยแลนด์นะครับ ใช้พระเจ้า ในทีมนมัสการ ก็เล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็บางครั้งก็มีโอกาสได้เล่นเบส บ้าง มี งานในการรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นงาน ซี เอส อาร์ ก็คืออาจจะ เป็นงาน iServe หรือว่างานคริสต์มาสที่เรางานประกาศก็มีโอกาสได้เล่นดนตรี อยู่ในทีมนมัสการรับใช้พระเจ้า อยากจะเล่าถึง เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น บริษัทได้ประกาศว่า บริษัทประสบกับสภาวะ ขาดทุน แล้วก็มีปัญหาทางด้านการเงิน จึงไม่สามารถที่จะ จ้างพนักงานให้ทำงานต่อไปกับบริษัทได้ บริษัทจึงขอเลิกจ้างพนักงาน ทุกคนในบริษัท ตอนนั้นก็ได้รับมาเป็น จดหมายนะครับ แต่ว่าเงินที่เลิกจ้างที่ สิทธิ์ตามสิทธิ์ที่เราจะได้รับ บริษัท ก่อนโดยให้เป็นกระดาษหนึ่งแผ่นมาบอกว่า จะจะจ่ายในภายหลัง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้หรือยังไง ความรู้สึกตอนนั้นก็รู้สึกว่า รู้สึก ว่ามันมันมันแย่ มันรู้สึก กระวนกระวาย ในช่วงที่ เราว่างงานอยู่ เราไม่มีงานก็ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรานั้น ยังต้อง ใช้ ไม่ว่าจะเป็นด้าน การถวายเผื่อคริสตจักร เราก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าว่า ถึงแม้ เราจะไม่มีงานแต่ก็เราก็ได้ทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่ โดยสัญญาที่เราได้ สัญญากับพระเจ้าว่าเราจะถวายแล้วก็ถวายจนครบ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะ ก็ พระเจ้าก็ทรงดูแล เราก็มีค่าใช้จ่ายเพียงพอในการที่จะใช้จ่าย ใน ชีวิตประจำวัน เราเชื่อว่า ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรง อยู่ด้วยกับเรา และก็จะใช้ช่วงเวลาพิเศษเนี่ยที่พระเจ้ามอบให้ คือช่วงเวลาที่เราได้ หยุดพัก ได้มีเวลาให้กับลูก ในการที่ได้ไปส่งเขาไปโรงเรียนตอนเช้า แล้วก็ ช่วงบ่ายก็มีโอกาสไปรับเขา ได้มีได้ใช้เวลากับลูกมากขึ้น ส่วนทางด้านครอบครัวก็ช่วงเวลาที่เราว่างงานอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ดูแลทั้งครอบครัวของภรรยา ก็คือ พ่อตาแม่ยาย แล้วก็ ตอนนี้ผมเองก็อยู่ กับครอบครัวของภรรยา เราก็อยากมีเวลาที่จะไปดูแลครอบครัวของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ต่างจังหวัด ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่ เราว่างอยู่ ประจบกับลูกชาย ปิด ภาคเรียน เราจึงได้มีโอกาสพาลูกชายกลับบ้านไปกันสองคน พ่อลูก ก็ไปเยี่ยมคุณ ปู่ คุณย่าก็คือพ่อกับแม่เรา ดังนั้นเองช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่พระเจ้ามอบให้ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราต้องมาเศร้า ทุกข์ใจหรือกระวนกระวายใจ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์แล้ว พระองค์ ทรงอยู่กับเรา เราต้องมีชีวิตที่ชื่นชมยินดี ทุกสถานการณ์ อีสเตอร์นี้อยากให้เรามีชีวิตที่ แฮปปี้ มีความสุข มีสันติสุขกับพระเจ้า ไม่ทุกข์ร้อน ไม่กระวนกระวายใจ เชื่อว่าช่วงเวลาพิเศษที่พระเจ้ามอบให้นี้เป็นเวลาที่แฮปปี้ที่สุด สำหรับชีวิตของผม เองก็อยากจะท้าทายพี่น้องที่ เผชิญ สภาวะปัญหา หรือแรงกดดันต่างๆในชีวิต เชื่อพระเจ้าด้วยกัน พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์และพระองค์ทรงอยู่กับเรา อยากให้เราเชื่อพระองค์ และไว้วางใจ เราจะฟื้นจาก ภาระปัญหา เราจะฟื้นจาก สิ่งต่างๆที่จำกัดเรา เราจะฟื้นจากความ ไม่ชื่นชมยินดี เราจะฟื้นจากความทุกข์ใจเป็น ความ สุข ความแฮปปี้ สันติสุขที่พระเจ้ามอบให้ สุดท้ายนี้ก็อยากมีโอกาสหนุนใจ พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ที่เผชิญ ภาวะ ปัญหา หรือประสบปัญหาอยู่ พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย พระองค์ทรงอยู่กับเราและพระองค์จะคอยช่วยเรา เราจะมีชัยชนะร่วมกับพระองค์ ให้ทุกๆวัน ที่เราเดินกับพระเจ้านั้น เราจะมีแต่ความแฮปปี้ เราจะมีแต่ความสุข เราจะมีแต่ความชื่นชมยินดี เหมือนที่พระองค์ทรง ฟื้นพระชนม์จากความตาย ปัญหา ไม่ใหญ่ไปกว่าพระเจ้า ให้เราร้องทูลกับพระองค์ เดินกับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอยู่กับทุกท่าน พระเจ้าอวยพรครับ
แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พระคุณของเราก็มีพอสำหรับเจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงยินดีโอ้อวดในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า เหตุฉะนั้น เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในความอ่อนแอของข้าพเจ้า ในการถูกว่ากล่าวต่างๆ ในการขัดสน ในการถูกข่มเหง ในการยากลำบาก เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะแข็งแรงมากเมื่อนั้น